สวัสดีครับ ผมนายสุรชิต ตรงวัฒนานนท์ รหัสศึกษานะครับ 5401001620043 นะครับ วันนี้จะมาทำชิ้นงานอะไรก็ได้นะครับ ในชิ้นงานส่วนประกอบ ทำที่ หลอดยา ทดลองนะครับ หลอดทดลองในห้องแลบนะครับ พร้อมฝาจุก ซึ่งเราได้ทำไว้แล้วนะครับ ครับนี่หลอดทดลองนะครับ อีกอันหนึ่งเป็นฝาจุกนะครับ ครับ ซึ่งฝาจุกนี่ก็ทำจากยางนะครับ ส่วน หลอดทดลองนี้เราจะต้องการให้เป็นแก้วนะครับ ก็เลือก Material นะครับ เลือกให้เป็นก๊าซนะครับ ครับหลังจากนั้นก็มาทำการเบรกนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือ หลอดทดลองยาแบบง่ายๆนะครับ โดยใช้วิธีเมทนะครับ ซึ่งมันเป็นการทำแบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้อง เสียเวลามากนะครับ